สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งชุดปั๊มน้ำ2แรง 1,500 วัตต์ครับผม ตอนนี้เป็นตัว 14.5 คิวครับ บ่อนี้ลงปั๊มที่ 32 เมตรนะครับ เป็นบ่อ 6 นิ้วครับผม เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสัก 10 กว่าเมตรนะครับ ท่อออก 2 นิ้วครับผม น้ำเต็มท่อครับ ดูไฟครับ ตอนนี้กระแสที่ 7.8 นะครับ กำลังวัตต์ที่ 1,260 รอบที่ 2,600 รอบ แรงดันที่ 160 ครับผม เป็นปั๊มเรเบนโต้นะครับ ชุดนี้ใช้แผงโพลี่ 340 วัตต์ half cell ครับผม ใช้ 6 แผงนะครับ น้ำเริ่มขุ่นครับ วันนี้เรามาติดตั้งอยู่ที่ บ้านขมิ้นนะครับผม ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ แผงอยู่บนหลังคา 6 แผงนะครับ โพลี่340 วัตต์ half cell ครับผม 6 แผงนะครับ สูบใส่คลองไส้ไก่ครับผม เพื่อเก็บน้ำไว้หน้าแล้งนะครับ มาติดตั้งที่จังหวัดสกลนครครับผม ตรงนี้น้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นจะออกไม่แรงนะครับ เพราะว่า มันจะมีดินตะกอนแล้วก็ ทรายขึ้นมานะครับ แล้วลองปิดเปิดใหม่ครับผม น้ำจะแรงแค่ไหนครับ น้ำไม่ขาดนะครับ แต่ว่า ยังมีเศษดินอยู่ ครับกันฟ้าเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยครับ แรงดันที่ 230 โวลต์นะครับ แรงดันเปิด นะครับ แรงดันทำงาน 176 โวลต์ กระแสที่ 7.6 แอมป์ รอบ วัตต์นะครับ 1,370 รอบ 1,370 วัตต์ รอบที่ 2,800 รอบครับผม มาดูน้ำครับ เปิดใหม่ๆนะครับ ถ้าน้ำใสนะครับ ถ้ามีเศษดินเศษตะกอนขึ้นมาก็ น้ำก็จะลดลงนะครับ ถ้าน้ำใสก็จะพุ่งแรงครับผม ตัวนี้เป็นตัว 14 คิวนะครับ ดูน้ำลึกครับผมค่อนข้างลึกนะครับ แต่ถ้าบ่อลูกค้าน้ำตื้นนะครับไม่เกิน 20 เมตรนะครับผมลงปั๊มไม่เกิน 20 เมตรนะครับน้ำไม่เกินสัก12 เมตรครับผม จะเป็นตัว 19 คิวจะแรงมากครับผมแรงกว่านี้นะครับ ต้องดูที่บ่อนะครับว่าจะเลือกปั๊มแบบไหนครับผม ราคาเท่ากันครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับบ่อครับ น้ำแรงไม่แรงนะครับขึ้นอยู่กับบ่อครับผม ถ้าบ่อน้ำลึกก็ต้องใช้แผงเยอะ กำลังไฟเยอะนะครับ น้ำก็จะออกน้อยครับผม ครับ ใครเจอตาน้ำดีๆถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปั๊มหรือแผงนะครับ น้ำระดับนี้นะครับน้ำขนาดนี้ ปั๊ม750 วัตต์นะครับ3แผงก็สามารถ สูบได้แรงขนาดนี้ได้นะครับแต่ว่า น้ำต้องไม่เกิน10 เมตรนะครับ บ่อต้องน้ำดีมากๆครับผมตาน้ำไม่เกิน10 เมตรนะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านนครโซลาร์เซลล์ 0885153833 ครับผม ร้านอยู่ข้างเรือนจำกลางนครพนมนะครับ รับติดตั้งโซลาร์เซลล์อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ครบวงจรครับผม สามารถติดต่อได้ครับ ฝากติดตามทาง YouTube นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ผลงาน นะครับ เอาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ